เอาละครับก็กราบสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมตาหนึ่งเช่นเคยทำเองดูเองเพราะไม่มีคนดูครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Last Island of Survival หรือว่า Last Day Rule of Survival ที่เคยเปลี่ยนชื่อมานะครับสมัยก่อนที่เป็น Last Day นะ สนุกมากนะครับผม พอเปลี่ยนมาเป็น Last Island เนี่ย โอ้โห อะไรก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ มันมีอะไรทันสมัยขึ้นนะ มันเป็นแนว Survival แบบทันสมัยไปซะแล้วนะครับ ก็อย่างที่เคยนะครับผม อะไรที่มันเป็นทันสมัยขึ้น มันก็ทันสมัยอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้นะครับมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการดำน้ำครับผม อ่า มีอุปกรณ์ดำน้ำขึ้นมาใหม่และสถานที่ใหม่นะครับผมให้เราดำน้ำลงไปสู้รบกัน ยิงกันแหลกลานแล้วไปฟาร์มห้องนะครับ ในซากเรือนะครับผม เป็นการอัปเดตใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง ข้างหน้านะครับผม มันเป็นเซิร์ฟจีนนะ เซิร์ฟจีนเขามีการอัปเดตมาแล้วหรืออะไรสักอย่างนะครับผม อ่า เซิร์ฟจีนกับเซิร์ฟเอเชียนะครับ ที่เราเล่นกันอยู่ปัจจุบันคือเป็นเซิร์ฟเอเชียนะครับ คนจีนก็มาเล่นของเราได้ แล้วก็เซิร์ฟจีนนะครับผมก็จะเป็นเซิร์ฟของเขาเองนะครับ ที่เขาลงเป็นของอะไรสักอย่างครับ มันจะมีสองเซิร์ฟคู่กันนะครับผม เขาจะมีการอัปเดตของเซิร์ฟจีนก่อนแล้วค่อยมาเข้าเอเชียกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปคร่าวๆนะครับผม ผมไปเอามาจากช่องช่องหนึ่งนะครับ ก็เขาลงมาเป็นไฮไลท์นะ ก็มีอุปกรณ์ดำน้ำที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็มีการยิงในน้ำอะไรเกิดขึ้น เยอะแยะมากมายนะครับ มีการฟาร์มห้องด้วยไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับผม อันนี้นะครับก็เป็นการตกปลานะครับผม อ่า มีการตกปลา มีการอัปเดตมาใหม่นะครับ เหมือนเกม Survival ทั่วไปเลยนะครับผม แล้วก็มีชุดดำน้ำนะครับ อ่า นี่ดำลงไปใต้ท้องทะเลได้นะครับ ตอนนี้นะ อัปเดตใหม่ในคราวหน้านะครับ ผมก็ลองดูกันว่าจะเข้าเซิร์ฟของเราหรือเปล่านะครับผม นี่ภาพใต้ท้องทะเลก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ท่าทางการว่ายก็ เป็นอิสระพอสมควรนะ อ่ามีปลาด้วย แล้วก็นี่ครับเป็นถัง แสดงบอกว่า อ่าเป็นแก๊สออกซิเจนนะครับผม และนี่ครับคือซากเรือนะครับผมจะอยู่เหนือ นะครับของแผนที่นะครับเฉียงเฉียงหน่อยนะ นี่ครับก็เป็นซากเรือเก่านะครับ เป็น เรืออะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ อะไรสักอย่างอะลืมชื่อละนึกไม่ออกนะครับผม แล้วก็มี ใต้ท้องท้องเรือนะครับ เราก็สามารถที่จะดำลงมาแบบนี้ได้นะครับผมอ่านี่ สามารถถือปืนแล้วก็ยิงกันได้ด้วยนะเนี่ยนะครับ แล้วก็มีห้องนะครับผมมีห้องในเรือด้วยนะครับผม อ่า ก็ตามซอกมุมต่างๆนะครับ ก็ฟาร์มได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ อ่านี่ก็เป็นถังนะครับผมออกซิเจนนะครับ แล้วก็ชุดนะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์มีถังเติมด้วยนะครับผมเวลาออกซิเจนหมดเราก็สามารถที่จะเติมแล้วก็ลงไปได้ใหม่นะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผม อ่า แล้วก็จะมีการยิงกันใต้น้ำได้นะครับในการใช้ปืนนะครับผมนี่ไง นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า ปืนปืนยิงใต้น้ำได้หมด damage ไม่ลดยิงตรงอีกต่างหากนะครับผมเข้าประมาณเดิมนะครับ ปกติของเกมเกมนี้อยู่เลยครับ ไม่มีการย้อยหรือลด damage ของกระสุนปืนนะครับผมอ่า นี่ ยิงเข้าหกนี่น่าจะเกาะ อะไรเนี่ย เหล็กหรือเปล่านะ นะครับอ่าแล้วก็มีนี้ครับผมอ่า มีปีศาจเงือกนะครับผมนี่หน้าตา <laughs> เป็นแบบนี้เลยนะครับผมมันก็จะเข้ามาทำร้ายเรานะครับเราก็ยิงมันได้นะครับผม ก็เป็นสัตว์ประหลาดใหม่ใน ท้องทะเลนะครับ ไม่รู้ว่ามีสัตว์ประหลาดตัวอื่นด้วยหรือเปล่านะหลังเป็นตัวนี้ตัวเดียวหรือยังไงนะครับก็ลองต้องลองดูกันอีกที่หนึ่งนะครับผม โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการอัปเดตใหม่ใน ครั้งหน้านะครับผมอาจจะครั้งหน้าหรือครั้งต่อไปใน เดือนไหนเนี่ยครับยังไม่รู้นะครับยังไม่มีข่าว ที่แน่ชัดเข้ามานะครับ ว่าจะมีการอัปเดตตัวนี้เข้ามานะครับ อย่างหลักๆเลยมีการดำน้ำนะครับผมมีห้องแล้วก็มีเรือแล้วก็มีการตกปลานะครับผมที่เพิ่มเข้ามาหลักๆ แล้วก็มีนางเงือกด้วยนะครับนางเงือกที่เป็นปีศาจนะครับ จะมาทำร้ายเราระหว่างที่เราเข้าไป ในซากเรือนะครับ ก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตัวมีปืนอาวุธนะครับ ก็ตามหลักนะครับผม เราไปฟาร์มเราก็ต้องมีอาวุธอยู่แล้วนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มีประมาณนี้ถ้ามีการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ว่าจะมีการอัปเดตวันไหนหรืออ่ามีอะไรอีกที่จะเพิ่มเข้ามาหลังนอกจากนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ของใครหลายคนนะครับ ที่ใครอาจจะแบบเบื่อๆนะครับผมอ่าอยู่บนบกแล้วไปเล่นกันในน้ำมั่งนะครับ เหมือนเป็นเกม เอาชีวิตรอดของเกมอื่นๆที่เขามีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีการดำน้ำนะ เกมรัดนะครับ รัดของคอมนะมันยังมีดำน้ำลงไปฟาร์มด้านล่างก็มีนะครับอ่าแล้วก็มีการตกปลานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเป็นเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับ ก็ปิดคลิปได้เลยนะครับ เอายังไม่ไปอีก ไปมันหมดแล้ว